สูงอายุเสี่ยงซึมเศร้าระวังให้ดีนะครับ ข้อมูลเนี่ยบอกเลยว่าในประชากรผู้สูงอายุ มีประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เข้าข่าย เป็นโรคซึมเศร้า หรือที่เรียกกันว่า late life depression อาการของผู้สูงอายุที่มีภาวะซึมเศร้าเนี่ย มีหลากหลายนะฮะ เช่น เหงา ห่อเหี่ยว ไม่อยากออกจากบ้าน ไม่อยากเจอผู้คน ไม่มีแรงจูงใจหรือไม่มีแรงผลักดันในการใช้ชีวิตต่อไป บางคนรู้สึกว่า ไม่อยากอยู่ในโลกนี้ต่อไป รุนแรงหน่อยเนี่ยอาจจะถึงขั้นอยากทำร้ายตัวเองก็มี คราวนี้เรามาดูกันว่าสาเหตุเนี่ย มันเป็นยังไง แพทย์แผนปัจจุบันส่วนใหญ่นะ ก็จะบอกว่า มันเกิดจากความไม่สมดุลของฮอร์โมน อันนี้คือสาเหตุที่แพทย์แผนปัจจุบันส่วนใหญ่จะบอก ผมไม่เห็นด้วย ผมคิดว่า ความไม่สมดุลของฮอร์โมนเป็นผล ไม่ใช่สาเหตุ ผมว่าสาเหตุ สองกลุ่มใหญ่ๆ กลุ่มที่หนึ่งทางด้านร่างกาย เช่นร่างกายเนี่ย มันเริ่มเสื่อมสภาพแล้ว อันเนี้ยมันปฏิเสธไม่ได้จริงๆ ฮอร์โมนบางอย่างมัน เปลี่ยนไปหรือบางอย่างมันหมดลง อันนี้เป็นเรื่องของร่างกายนะ ซึ่งข้างในร่างกายเราก็มันไม่มีทางที่จะเหมือนเดิมตลอดชาตินะครับ หรือ อาจจะมีความเจ็บป่วยทางกาย เช่น เดินไม่ได้ นะฮะ จะด้วยอะไรก็แล้วแต่บางคนหกล้มสะโพกแตกเดินไม่ได้อย่างเงี้ยก็มีนะฮะ คือพอเดินไม่ได้เนี่ย ฮอร์โมนบางอย่างหลั่งมากผิดปกติ เช่นฮอร์โมนชื่อคอร์ติซอลนะ พอเราอยู่นิ่งๆเนี่ยไอ้คอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนเพื่อความอยู่รอดเนี่ย มันพยายามจะหลั่งเพื่อกระตุ้นให้เราเนี่ยลุกไปทำนู่นทำนี่เพื่อเอาตัวรอดเพื่อใช้ชีวิตต่อไป อันนี้พอคอร์ติซอลมันหลั่งเยอะเกินไปเนี่ย มันกลายเป็นว่าส่งผลเสียทำให้เราเนี่ยมีอาการหวาดระแวง แล้วก็นำไปสู่ภาวะซึมเศร้าได้ หรือร่างกายบางคนนะฮะ อันนี้ต้องเรียนเลยว่าเป็นคนที่ผมสนิทด้วยเลยเนี่ย มีโรคชื่อ เอ็ม เอส นะฮะ Multiple Sclerosis คือมีปัญหาที่เซลล์สมองนะฮะ เป็นก้านของเซลล์สมอง พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ย มันก็ทำให้เขาทำงานเหมือนคนทั่วไปไม่ได้ คือบางครั้งเขาก็ไม่สามารถที่จะเข้าสังคมได้ นะ มันก็ทำให้เขาอะรู้สึกว่า เออ แปลกแยกแล้วก็กลายเป็นว่าจิตใจเศร้าหมองนะฮะส่วนใหญ่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่ป่วยเป็นโรค เอ็ม เอส นี่ก็ เข้าสู่ภาวะซึมเศร้าด้วยเหมือนกัน หรือประสบอุบัติเหตุมาแล้วต้องติดเตียง หรืออายุมากขึ้นถึงจุดหนึ่งแล้วต้องติดเตียง ติดเตียงไม่ได้แปลว่าขยับเขยื้อนร่างกายไม่ได้นะฮะ บางคนเป็นซึมเศร้ามีอาการ ฉุนเฉียวรุนแรงเขวี้ยงปาข้าวของอะไรอย่างเงี้ย แต่แต่ยังอยู่บนเตียงนะก็มี อีกกลุ่มหนึ่งคือเรื่องของจิตใจ สาเหตุที่ทางใจเนาะ สาเหตุที่ทำให้ ผู้สูงอายุเข้าสู่ภาวะซึมเศร้าเนี่ย ถ้าพูดกันแบบชาวบ้านชาวบ้านหรือธรรมดาธรรมดาก็คือว่า ชีวิตมันผ่านอะไรต่างๆมาเยอะแล้ว แล้วบางครั้งเนี่ย มันมีเหตุการณ์บางอย่าง ที่มันทำให้เราปวดใจทำให้เราเศร้าใจ เราละวางเราปล่อยวางมันไม่ได้เราคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ซ้ำๆซ้ำๆความกังวลความเครียดไอฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยก็หลั่ง นะครับ แล้วมันก็ยิ่งทำให้เราอะ เศร้าหมองเครียดแล้วก็ชีวิตรวนหมดเลย เป็นที่มาของนะจิตใจที่มันแบบเศร้าหมองเป็นที่มาของการที่เรา นอนผิดปกติ ตื่นผิดปกติกินผิดปกติพอนอนตื่นกินผิดปกตินอกจากคอร์ติซอลที่จะหลั่งผิดปกติแล้วฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็น happy hormone ขั้นพื้นฐานคือเซโรโทนินก็หลั่งผิดปกติด้วยไม่ว่าจะเรื่องกายที่มันมีปัญหาหรือใจที่มีปัญหา ต่างหากเล่า สำหรับผมจึงถือว่าเป็นสาเหตุจริงๆที่ทำให้ฮอร์โมนผิดปกติแล้วนำไปสู่ภาวะซึมเศร้า ความรุนแรงเนี่ย มันจึงเป็นไปได้เยอะมากเลยมันอยู่ที่ว่าเราดีกรีไหนนะ มีตั้งแต่ปวดหัวเล็กน้อย จนกระทั่งรุนแรงขึ้นอาจจะแบบปวดตามเนื้อตามตัวเป็นประจำ จนกระทั่งไปสู่ความคิดที่อยากจะทำร้ายตัวเองตามข้อมูลเนี่ยบอกเลยว่าถ้ามีถ้าใครถึงจุดนั้นเนี่ยมักจะทำสำเร็จซึ่งอันนี้ค่อนข้างจะ ต้องระวังอันนี้วิธีการแก้ไขทำยังไง วิธีการแก้ไขก็คือว่า อ่ะสมมุติ เรา นึกอะไรไม่ออกเนาะ ปรึกษาแพทย์ก่อน จิตแพทย์นักจิตบำบัด นะฮะ เขาก็มีเรื่องของการให้ยาของการพูดคุยนะ ฉะนั้นการให้ยาเนี่ย อาจจะต้องเป็นสิ่งที่เราต้องใช้ก่อนนะเพื่อ ระงับอาการระงับความรุนแรงหรือลดความรุนแรงลงถ้ากายมีปัญหาให้ไปฟื้นฟูร่างกาย ปัญหาตรงไหนก็ไปฟื้นฟูตรงนั้น มันก็จะทำให้เราแข็งแรงขึ้นสุขภาพดีขึ้น ถ้าใจมีปัญหา ก็ต้องไปฟื้นฟูจิตใจ จะไปคุยกับนักจิตบำบัด ไปคุยกับ นะสมัยนี้มี life coach นะอาจจะทำ timeline therapy ย้อนอดีตไป แล้วก็ ดูโฟกัสในไอ เหตุการณ์รุนแรงที่เกิดขึ้นตรงนั้น แล้วก็เรียนรู้กับมัน แล้วก็ทิ้งมันไว้ ในไทม์ไลน์ข้างหลัง แล้วก็ใช้ชีวิต move on ต่อไปอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน นะฮะคือ ขอให้ ยอมรับเถิดว่าเราอะ มีปัญหา แล้วเราก็จะพร้อมที่จะเปิดใจแล้วก็แก้ไขต่อไป นะ ส่วนท่านใดที่สูงอายุแล้วยังไม่เข้าสู่ภาวะซึมเศร้าก็ดีแล้ว ก็ขอให้ท่านดูแลตัวเอง ในลักษณะการดูแลสุขภาพเชิงป้องกันต่อไป กินดีนอนดีออกกำลังกายดีสามอย่างท่องไว้ง่ายๆ กินดี เน้นในเรื่องของการกินให้ตรงเวลา เพราะถ้าคุณกินไม่ตรงเวลาฮอร์โมนก็หลั่งไม่เป็นเวลาเช่นกัน นอนดีก็เน้นในเรื่องของการนอนให้ตรงเวลา ถ้านอนและตื่นไม่เป็นเวลาฮอร์โมนก็หลั่งผิดปกติมั่วซั่วเช่นกัน ออกกำลังกายดีก็เหมือนกัน ถ้าเราออกกำลังกายเป็นประจำ ฮอร์โมนดีๆ เช่นเอนโดรฟิน หรือโดพามีนก็จะหลั่งเป็นประจำเช่นกัน สองตัวนี้เป็น happy hormone เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เราเนี่ยห่างไกลความเสี่ยงจากการซึมเศร้า การมีสังคมดีๆ อยู่กับเพื่อนที่เรารัก อยู่กับญาติสนิทมิตรสหายที่เรารัก เอาง่ายๆแค่กอดกันเนาะสักหนึ่งนาทีนะไม่ต้องทำอะไรมากไปกว่าการกอดเนี่ย มันก็ทำให้ happy hormone อีกตัวหนึ่งชื่อออกซิโตซินหลั่งได้แล้ว ทำให้เรารู้สึกดีแล้ว สังคมดีๆ นอกจากนั้นเราสามารถทำประโยชน์ให้สังคมได้อีก เช่นเราทำตัวเป็นผู้ให้ ให้อะไรดีๆ ต่อสังคม เราก็ได้ได้ความปลื้มปิติยินดีกลับมา นั่นก็เป็นการป้องกันหรือเป็นการลดความเสี่ยงภาวะซึมเศร้าด้วยด้วยเช่นกัน ข้อมูลทั้งหมดเหล่านี้อยากให้ทุกท่านลองรับไปพิจารณาปรับใช้กับชีวิตประจำวันนะครับ เพื่อเราจะได้อายุยืนไปด้วยกัน สวัสดีครับ